มาตอบคำถามนะคะ แนะนำฉากที่เอาไว้ถ่ายรูปเค้กหน่อย กระดาษฉากที่บิวจะแนะนำสำหรับการถ่ายรูปเค้กหรือว่ารูปอาหารอะไรก็ตามนะคะ บิวจะแนะนำให้ใช้เป็นกระดาษที่มันกันน้ำได้ อย่างเช่นอะตัวนี้ยกตัวอย่าง เป็นกระดาษที่เขาเหมือนกับว่าทำมาจาก พี วี ซี อย่างเงี้ย มันจะช่วยกันน้ำได้ สมมุติคุณถ่ายอะไรที่มันต้องเลอะที่มันต้องมีหยดใส่หกใส่อะพวกนี้จะดีกว่าพวกกระดาษโปสเตอร์ธรรมดานะคะ คือถ้าเกิดคุณถ่ายรูปสินค้าโดยทั่วไปเนี่ยใช้กระดาษอะไรถ่ายก็ได้นะ กระดาษโปสเตอร์อะไรอย่างนี้ก็ใช้งานได้เพียงแต่ว่าถ้าอะไรที่มันต้องเลอะเทอะใช้กระดาษแบบนี้ดีกว่า และที่สำคัญนะคะ จากคำถามบอกว่าเอาไปถ่ายรูปเค้กใช่ปะถ่ายรูปเค้กบิวจะแนะนำให้ใช้กระดาษสีอ่อนๆ เพราะว่าอะไรมันใช้งานง่าย ไม่ได้หมายความว่าสีเข้มมันผิดนะ สีเข้มไม่ได้ผิดอะไร แต่สีอ่อนๆใช้งานง่ายสำหรับมือใหม่อย่างเงี้ย หาสีหวานๆน่ารักน่ารักเข้ากับสีของเค้กคุณเอามาถ่ายได้เลย สมมติเค้กคุณก้อนออกสีชมพูหน่อยอาจจะใช้กระดาษที่แบบสีชมพูอ่อนๆ หรือว่าคุณแต่งเค้กเป็นสีฟ้าก็ใช้กระดาษเป็นสีฟ้าไปเลย จะได้แบบดูเข้ากันคุมโทนแบบง่ายๆนะคะ หรืออย่างในตัวอย่างอะบิวไม่ได้ถ่ายเค้กแต่ว่าบิวถ่ายขนมอย่างเงี้ยเห็นปะบิวก็เลือกใช้กระดาษเป็นสีชมพูอ่อน เพราะว่าอะไรมันดูสดใส มันดูหวาน มันดูน่ารักนะคะ ฉะนั้นลองไปเลือกดูได้นะคะ กระดาษแบบนี้หนึ่งแผ่นเขามีสองสีนะหนึ่งหน้าจะเป็นสีหนึ่ง แล้วพอเราพลิกอีกด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ คุณไปเลือกแบบที่คุณชอบได้เลย สีอะไรก็ได้นะ แต่คำแนะนำคือลองเลือกสีอ่อนๆมาใช้ดู เพราะว่าสีอ่อนใช้งานง่าย คุมโทนง่ายนะคะ แล้วก็ถ่ายออกมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยพลาดนะ จะถ่ายจากมือถือหรือว่ากล้องก็ได้ภาพสวยๆเหมือนกันค่ะ ใครที่ดูใน TikTok นะคะ กดตะกร้าตรงนี้ได้เลย จิ้มซื้อได้เลยนะคะ โอเคไหมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ